สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้าๆทุกท่านที่มีใจรักในกีฬาตะกร้อนะครับ วันนี้พามาพบกับการแข่งขันตะกร้อเดี่ยวระหว่าง หยองพม่ากับเบิร์ดลูกแตกนะครับผมณสนาม ท้ายซอยจรัญสนิทวงศ์ซอย2ครับ คู่นี้ก็ มันนะครับผม หยองพม่าก็รู้จัก ฉายาเขาดีนะครับ FC นะผม FC ที่ติดตามหยองพม่าก็น่าจะรู้ครับผมว่า หยองพม่านี่ไม่ธรรมดานะครับ
เอามือเสิร์ฟมือเสิร์ฟ
วันนี้มาเปิดเหลี่ยมเดียวกับเบิร์ดลูกแตกครับผม เบิร์ดลูกแตกนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ ฉายา ป่านหนักครับผมป่านหนัก หยองพม่ามาหัว3ทีแล้วครับผม หัว3ทีเลยเบิร์ดเกี่ยวลูกนี้ครับผม ปาดพลาดปาดติดเน็ตครับผมโอ้น่าเสียดายครับผมเกี่ยวอย่างสวยเลยเมื่อกี้ครับ หยองพม่าเสิร์ฟดีนะครับหยองพม่าครับผมเสิร์ฟยิงซ้ายยิงขวาครับผมเสิร์ฟสุดเลยเบิร์ดบอก ลูกเสิร์ฟลูกหัวนี่ไม่ธรรมดาครับผมหยองพม่าหัวอาชีพครับผม อ๋อเกี่ยวขวานะ โอ้ย ไม่ธรรมดาครับหยองพม่าเนี่ย
แต้มแต้ม
ครับบรรยากาศครับผมบรรยากาศของสนามจรัญสนิทวงศ์ซอย2ท้ายซอยนะครับผม
เดี๋ยวมึงเก่งนี่หว่า
บรรยากาศก็
มวยเก่ง
ครับ
เก่ง มวยน้อย
พี่นุครับพี่นุ
ไม่เรื่อง
ตัวชง100 จุดครับผม
เสิร์ฟกินเสิร์ฟกิน3-2ลอง3-2ลอง200
โอ้ตอนนี้เหงื่อยังไม่ออกครับผมเบิร์ดบอก
ได้ เดี๋ยวเจอมวยหน่อย
3-2ลอง
สกอร์อยู่ที่1-3นะครับผม หยองพม่านำอยู่ที่3-1ครับผม โอ้ตรงนี้หัวนะครับผม หยองพม่านี่ ต้องบอกว่าหัวอาชีพจริงๆครับผม นาวิน ท็อปเมืองจันทร์ เสกสรรทีมชาตินี่เขาก็ดวลมาแล้วนะครับโอ้ไม่ธรรมดาครับผมหยองพม่า
โอ้โหอย่ามาทัดมาเฮียบอก
แรกที่ชิ้นแรกไว้ไปก่อน ที่สองผมจะให้1,000
เฮ้ย
สกอร์ไปที่4-1แล้วนะครับหยองพม่านำอยู่ที่4-1ครับ
สี่
โอ้เสิร์ฟลูกนี้ครับยิงขวา
เฝ้าเฝ้าเฝ้า จับเสา
กรรมการตัดสินเนี่ย
กรรมการดูหน่อยดิ2-4นะแต้ม3-2ลอง ไปน้องไปไปไป ที่ไปเล่นหัวกับหัวอาชีพบ้างได้วะ เฮ้ย
โอ้โหลูกนี้น่าเสียดายครับผมหยองพม่า ลากมาครับผม กะใส่เต็มที่เลยครับผมตีนเน็ตครับผมโอ้โหพลาดครับลูกนี้
เอาร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง โอเคโอเค
โอ้โหหัวดีจริงๆครับหยองลูกนี้ครับผม สกอร์อยู่ที่
ไปน้องไปเอาน้ำเอา
4-2 แล้วครับผม4-2หยองนำอยู่ 4-2คะแนนครับผม
ไป เกือบกินเลย
บรรยากาศยังแดดอยู่ครับผมนักกีฬาก็จะ
มันต้องไปสาธุได้สนามกวางก็สาธุอยู่
เพราะว่าแดดจ้าครับวันนี้
เออจากซุปเปอร์เบิร์ดมานี่
โอ้โหเบิร์ดปาด ฉีกออกซ้ายลูกนี้ครับสวยงามมากครับผม
ย่ามหนึ่งอย่างเป็นเก้งเป็นเซย เร็ว เร็วตัว
โอ้ย
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
3-2 ลองสองเลยพี่
ดีน้องเลย
เฮ้ย วางน้ำสิมาให้คนหนึ่งตัวไหม
เอาพี่เอาไป5 ทีเลยพี่เอาต่อ3-2ลองสองเลย
ยิงล่มไปเลยว่ะ
เฮ้ยเสียเสียเสีย
เบิร์ดไล่มาเป็น4-4แล้วนะครับผม4-4คะแนนแล้วครับผม
มาแดดบอกไป
โอ้ยองหัว โอ้โหเบิร์ดเตะ พลาดครับผมเบิร์ดลูกนี้พลาด
ไม่เอาไม่เอาไปยังไปยังไปยังไปต้องไป
โอ้
เหงื่อยังไม่ออกครับผมเบิร์ด
มันห่วงยังหัน
ตั้งเตะตั้งเตะ
เซตแรกครับผม
อะ
3-2ลองสองเลย
ต่อเลยดิต่อพี่เลยดิ
พี่เด็ดมากอะไรลูกพี่
เนี่ย ไว้เดียวเอง พันนั่นอย่างนี้
แม่นบ่
มันก็เตะออกเลย
แม่นบ่
เมื่อยวะ ไป
มาแล้วไม่เตะกันคนละร้อยไหม
ฉันมาซ้อมกันมาตั้งแต่ 2โมงแล้วก็พี่เนาะ
เตะมาเบิดเนาะทิ้งยงทิ้งเจ้าเนี่ยเตะมาเบิดเลย
คู่นี้บ่อย
ยังไง
ขอโทษ
ใช่ทุกเขาใช่ผม
หยองพม่า ไอ้ก็พวกเสกสรรพวกขอบจันไปเรื่อยมันก็เตะกับขอบจัน
12
จังเข้ามาดิ
หัวเป็น
โอ้โหเนี่ย
หัวชี้กันนะ
หัวผีสิง
หัวเป็นยัง
หนุ่มมาเลย
วัดเยี่ยมนาอัดหันกันเลยเบิดเนาะ
ฮะฝั่งนู้นเสือฝั่งนู้น เดี๋ยว
โอ๊ต
โอเคไหม ก็4-5ไง 90 บาทนะ
ไปแล้ว
เกี่ยวบอลเตอร์มากินนั่น
ต่อ19ก็รอ90
โอ้เห็นไม่ดี
ปืนมันมาต่อได้หรอก มันเร็ว
ได้ ลองพม่า
หลอกโดยสายตา โอ้จังสี่ก็มีวะน้อง
ไม่รู้จักซุปเปอร์เบิร์ดเลยมีจมมีจมมีจม
เบิดบางคนยา จอมเห็นยิน เบิ้งแน่นอนนี่
เร็ว
โอ้โห
เดี๋ยวก็ลง
วิ่งลง
ย่างกุ้ง
ไอ้ย่างลิงลง
แน่นบ่
ตีค่ายบางระจัน
เจอแล้ว เบิ่งบ่ได้เลยบ่ลุง
ยังวะ จะได้ยังออกให้ลงเสือ
ไม่เป็นไรมันตีค่ายมันเอามา
รักก็รักนะบอกให้นะ มาทำได้ไม่ได้
สมัยสองเลยพี่
โอ้ยต่อเลยเว้ย
อ๋อ
เมียนมาไม่ธรรมดานะ
เบอร์2เลย
พวกเขาเลยเว้ย แล้วก็ไปเลยเจอบอกย้องกันเหรอครับ
เมียนมานะ
เมียนมานะครับ
กุ้งอะไรกุ้งย่าง
มาใส่รองเท้านะใส่รองเท้าเป็นยุ่มไม่ได้ให้นะ
มันไปฝึกมาที่กุ้งย่างนะ
3-2 ต่อ
เมื่อซื้อ
เอาวะล่ะเอาวะล่ะ3-2 ต่อ500 500ครับเนี่ย
กุ้งย่าง
ไม่แม่มาสี่มาหาเลย
5-7 5-8
3-2 ต่อ 3-2 ต่อ
เดี๋ยวเป็นน้องไงนั่นนะไอ้ กะลานี่น้องมันนะ นี่มันกะลาเนี่ย
มาแล้วนะ
ถ้าเราเป็นพระ
เมียงป้าเขมรนะ เมียงป้าเขมรแล้วมาย่างกุ้ง
บักยองเป็นน้องไอ้บักอาล่าเด้ ข้ามีเมียพระมึงรวยชิบหายเลยเมียพระ
เท่มันย่างกุ้งโดยเฉพาะเลยนะ
เฮ้ย มันขับไหมฮะ
เซตบ่อย
เห็นไหม
แต่เซตที่สองพี่ชนะเลย
เห็นไหมมันย่างกุ้งโดยเฉพาะเลยเห็นไหม
8-5
เห็นไหม พม่ามันย่างกุ้ง
เฮ้ย
เห็นไหม
เร็วเกินไปแล้ว
เห็นไหม
เร็วเกินไปแล้วมึง
ดูมัน
เร็วเกินไปแล้วมึง เราจะเมื่อก่อนมันเลย
เหนื่อยไหมเนาะ
อู้รู้หันมาสิได้แล้ว
มันย่างกุ้งจนเหนื่อยเลยไหม
เฮ้ยไอ้คนที่ละ นี่ครับ ผักนี่ละ นี่ครับเจ้าสนามครับ
หมดแล้วเนี่ย
ได้เดียว ได้จวด
ใจจวด แน่ถ้ามันชนะเซตนี้มัน
3-2เลย
ท้าสืบตักนะผมบอกให้ ต้องเจอกับมันนะ
มึงไม่เอาซ้ายวะไม่แน่นหรือเปล่าซ้ายเนี่ย
ได้เฮ้ยต้องเอาดิกูได้เลยดิต้องเอาดิ
สุรินทร์บอกว่าต้องเอาสิสุรินทร์บอก
ต้องเอาดิ
สุรินทร์บอกต้องเอาสิ
เฮ้ย
แค่นั้นแหละ
พม่าบอกกูไม่ยอม
เยี่ยมเข้าไป เอาดิเอาดิ
สุรินทร์บอกอย่ายอมนะ
หมดประแล้วหมดประ
เขมรบอกว่าอย่า
ว่าอะไรของมันล่ะ
เขมรบอกว่าอย่ายอมนะ มันเร็ว มันเสิร์ฟดีนะไม่งั้นมันเสิร์ฟมันไม่ได้นะ
เลี้ยวไปเซโดนี่ ต้นของฟักว่ะ
ไปเอามาดิ
ยังไงวะ
กูว่าเซตสองไม่ได้ มันหมดแรงอะเซตแรก
200 200เนี่ย
8เดี๋ยวโอ้ย
ร้อย
ที่ว่าเลย
เอาแล้ว
3-2ต่อ
เมียนมา
เขาเสียเขาเนี่ยเขาเนี่ยเขาเนี่ยแพ้เขาเนี่ยแพ้เขา
พม่านี่แม่ง
เอาดิครับ
ป้าเขมร ป้า เขมรกับพม่าเอาใส่กันไป
โอ้ย ก็มาเสียบเลยว่ะ
มันย่างกุ้งเก่งด้วยแต่ก็เก่ง
ไงยังไงไม่โทรสิ
9-6
พม่าไม่ธรรมดานะบอกให้มัน
รอ
รถตามใหม่แล้วว่ะ
เนี่ยดูไปแล้วหูแม่ง
3-2ต่อ
น้อง เดี๋ยวพี่นะ
3-1 3-1ออกตัววะ
ยัง
ออกตัววะ
เนี่ยแม่ง
3-1ต่อ
ผมก็ได้เล่น
เขาจะมาเยี่ยมยักมือ
พม่าตัวเต็ง
เดี๋ยวเอามา
ผมเล่นกับเจ้าหรอบ่
เอาเล่นกับคนอื่นมาออกตัวนี้ได้
กูจะไปจ้างสืบศักดิ์มาก่อน
บางทีไม่ยังทุกคนไหนมึงก็บัตรซะ
เราสู้ว่าไฟว่ามือนี่ว่า
กูเบื่อหัวนี่กูเบื่อแล้ว
ว่ามือนี่
กูบัตรซะ
10-6
เอาดิ
ลากคอ
ลากคอมาเขา
6-10 ออกครับ
มาสุดเลยเบิร์ดเสือบ่เสีย
มาเสือ
แต่ก็เดี๋ยวว่ามึงจากกว่าน้ำเขา
มาไทย มาเสิร์ฟ ไทยได้แต้มยังไม่ได้ครับแต้มยังบ่เข้า 6-10
นี่มีครับ
ไทยกรรมการไทย
เสียนะลูกพี่
กรรมการไทยบอก
16 เสียครับพม่าเสือเสียไทยเสือครับ เปลี่ยนเป็นไทยเสือ
ลาวยังไม่ลงลาวยังไม่ลง
10
เขมรเอาเขมร พม่าแม่ง
พม่าเสือนะครับ
พม่า
ยองลูกยีวครับเนี่ย
10-6
หยองหยองหยอง พม่าไม่ได้ ไม่ใช่แบบมาเลเซียนะ
พม่าเสือเสียเปลี่ยนเป็นไทยเสือ
เมียพระเมียพระ
พม่าไม่แน่นอน
อยู่ดิได้ลงลงหนึ่งเว้ย
พม่าเราเป็นพระไง
เขมรนะ แล้วมาเลเซีย
ไปเป็นยอมเสือนะครับ 10-6 ได้ว่าล่ะ
พม่าแม่งโคตรเร็ว โอ้ย ย่างกุ้งเราไม่เก่งว่าย่างกุ้งนี่หว่า
เฮ้ยกูไม่ยากกูยากปลาหมึกดีกว่า
ขยับมาเป็น 11-6 นะครับ
ดูเรื่องเกมบอก
แน่นอน มาไม่แน่นอน
น่าจะใช่
ลองแล้วเจี๊ยบมึงได้ลอง
โอ้แน่นอน ทำเล่นไม่ได้
โอ้
ลงนะครับลูก
เสียก่อนแล้ว
เสือ
ครับไหน
6-11
โอ้ลงคุณกูเสื้อปากกากัน
เมียงปลา เอามาเขมรเขมร
เมียนมาเจอเมียนปลานะครับสองคนก่อนที่เราเอาใส่กันเลย
ไปเตรียมเกมนะครับ 11-6
เราจะมุ่งออกอาวุธกันนะ พี่พอ รอบแล้ว
ลบ
เตะเกือบ ตั้งแต่6 5 6 โมงไปเว้ยเมื่อวาน ตั้งแต่ เขาตะเล่ผู้ ไอ้เงาเงาเขากินน้ำเบิ้งเงาเงานี่ก็ตี 4 ตี 5 ตี 5 6 โมงตื่นไปส่งเมียเลย
มาเมียสมจอย
ทางเดียว มันกระแส
เมียสมจอยเมียสมจอย แก้ว
7
แก้ว
10 ลอง
ต่อ
10 ลอง
20
เฮ้ยขาหายแล้วบอลไม่เราขาหายแล้วบอล
เฮ้ยไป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 
10โทษแต่เป็นดาวตัวละว่าเขาไปบอลนี่นะมึงเนี่ยอ๋อ
กาดนายก
รอด
มาไม่ธรรมดา
8-11
ไอ้ เดี๋ยว
มันไม่ธรรมดานะ
โอ้ย เมียพระจะเมียนมาจะเมียพระดิมึงทีเลย
ไม่ได้พามาหรอกดูสภาพแล้ว
ไปน้องไป ล็อกไว้ร้อน
โอ้ยจะไปตีหัววะ
เอาเลยหยอง
ตายไปเลยไม่ต้องแน่หรอก
มาบอกไม่ไหวแล้ว ไปนะ ยังอ่ะ
ห้องหลักพวกเขาเอง
ไปลงเหลี่ยมมา
เดี๋ยวมันเสีย เดี๋ยวมัน
เป็นดอกไงกล้าเลยกล้าเนี่ยกล้า
8-11
เอาแล้วเอาแล้ว ขาดอยู่เนี่ย ปุ้ม เออปุ้มขากน้ำในแม่เว้ย คนเบิ่งกันงงนะเว้ยเนาะอีหยังไทยยังไงกัน ไปเป็นไผวะ
โอ้โหจบเกมครับผมหยองพม่าชนะไป 12-8 ครับผม
คุยใจกับผม